โอ้ยอ่อนๆเนี่ยเหรอ <laughs> ไอ้วุ้น นี่ลูกหลานไอ้ฮุนเซนนะสินะครับ ลูกหลานไอ้ฮุนเซนเลย ลูกหลานฮุนเซนหรือเปล่า ไอ้พวกเขมรนะครับ กูแก่ๆอย่างเงี้ย อย่ามาเห่าทางออนไลน์ อย่ามาท้าทางนี้ มึงรู้อยู่แล้วว่ากูอยู่ไหน มาเจอกันเลย มาเจอกันเลยนะครับ มาเจอกันเลย อย่าทำอย่าทำเป็นเก่งทางทางไอไอไอจอคอมพิวเตอร์ มาเจอกันเลยลูก มาเจอกันเลยนะครับ มึงจะเป็นใครกูไม่สน กูยังมีแรงอยู่นะครับ ยังมีแรงอยู่มาเจอกันเลยนะครับ มาเจอกันเลยนะ อย่ามาท้าอย่างนี้เลย แล้วก็จะรู้ว่าจริงไม่จริงนะ แล้วก็จะรู้ว่าจริงไม่จริง แล้วจะรู้ว่าห้าวไม่ห้าว แล้วจะรู้ว่าเก่งไม่เก่ง แล้วจะรู้ว่าเร็วไม่เร็ว อย่ามาพิมพ์อย่างนี้เลยนะ อย่ามาพิมพ์อย่างนี้เลย ไอ้คนไม่เคยแทงคอหมูเนี่ย มึงมีมีด มึงยังไม่กล้าแทงเลยนะ ไอ้คนที่ไม่เคยที่จะปะทะ พอปะทะเข้าสักครั้งก็จะเยี่ยวแตกเต็มกางเกงนะ ไอ้ไอ้หนูเอ้ย แน่จริงเนี่ยนะ หนูมาเลยลูกนะ หนูมาเลย อย่าไปนั่นนะ อย่าไปนั่น อย่าอย่าไอ้เขมรนะครับ อย่ามานั่น ผมที่จริงไม่อยากจะดูถูกชาวกัมพูชานะครับ หนึ่งก็คือคนที่ผมไปด่าเขา เขามาด่าผมก็เรื่องปกติ คนที่ผมไปยิงพ่อเขานะครับ อย่างน้อยมันก็ต้องโกรธผมเป็นธรรมดานะครับ แต่อย่ามาเก่งอย่างนี้เลย รูปตัวเองยังไม่กล้าโชว์เลย หนูยังไม่กล้าเอารูปตัวเองมาโชว์เลย แน่จริงหนูก็เอารูปตัวเองมาโชว์ แล้วพิมพ์ชื่อเรวัตกลิ่นเกษรอย่างนี้เลยอุ้ยอย่าทำเป็นอีแอบนะ อย่าทำเป็นอีแอบ มันเอ่อเนี่ยเนี่ยอย่างคุณสมควรทองเกี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องเอารูปตัวจริงมานะครับ เอารูปตัวจริงมา ไม่เอารูปตัวจริงมานี่นะ ยังไม่กล้าเลย กลัวเขาเช็คพิกัดได้ แล้วจะเขาจะรู้ว่ามึงคนไหนอุ้ยไอ้หน่อมแนม ไอ้หน่อมแนมนะ ไอ้หน่อมแนมนะครับ ซิมก็ซิมผี ไอ้หน่อมแนม <laughs> เออ ไอ้หน่อมแนมไม่เป็นไรอะอย่าไปนั่นเลย วิสามันคนร้าย วิสามันคนร้ายห้าศพใช่ไหมครับ อยากฟังเรื่องที่ผมกับท่านหาญพลวิสามันคนร้ายห้าศพ ที่นครปฐมใช่ไหมฮะ โอ้โห ไอ้นี่มันบ้าครับเอาเล่าคร่าวๆกันแล้วกันมันไปติดผู้หญิงครับมันไปติดผู้หญิงครับแถวหน้าราชภัฏนครปฐมครับเสร็จแล้วผู้หญิงไม่คืนดีกับมัน นะครับผู้หญิงไม่คืนดีกับมันนะครับมันก็ขับรถไปเลยแล้วมันฆ่าเขาห้าศพครับฆ่าเขาห้าศพ แล้วก็หนีไปที่สุพรรณบุรี ผมกับหานพลผมเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดหานพลเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ เราก็ตามไปครับตามไป บอกว่างานนี้ใครล็อกได้เอาไว้เดี๋ยวกูยิงแม่งเองไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไว้ไม่ได้นะครับ ผมกับหานนั่งรถไปกันนะ ไอ้หานก็อย่างไงก็ต้องยิงให้ได้บอกอย่างนั้นก็แบ่งกันยิงนะครับ คือช่วยกันยิงอ่ะ ปรากฏเราไปที่สุพรรณแม่หนีย้อนกลับมาบ้านที่เกิดเหตุอีกมันจะมาฆ่าคนที่เหลืออีกนะครับ ปรากฏว่าชุดของไอ้ปีดา ผู้การปีดาไอ้จรูญเกียรติเนี่ยไอ้เต่าเนี่ยจับได้นะครับ จับได้ ล็อกตัวได้ นะครับก็รายงานไปนะครับผมยังมาไม่ถึงเลยนะครับมันบอกนายจับได้แล้วก็จะไว้ทำพ่ออะไรเล่าไอ้เหี้ย นะครับ ไอ้ปีดาเลยกดซะ ไอ้ปีดาเลยกดซะนะครับก็ลองไปดูข่าวดูนะครับข่าว ว่าฆ่าห้าศพที่อำเภอเมืองนครปฐมนะครับน่าจะประมาณปี ห้าสามนะครับ เอาไว้ทำไมนะครับ ผมปีห้าสาม ห้าสี่ผมโดนย้ายครับ เพราะผม อยู่กับหานพลนะครับแล้วก็มีรองผู้บัญชาการท่านหนึ่งมาฟ้อง มาฟ้องท่าน พลเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านก็เรียกผมเข้าไปว่า เรวัชคุณกับหานพล ไปยิงเขา สามสิบศพแล้วใช่ไหม ผมบอกไม่ใช่ครับ ท่านบอกเฮ้ยคนมาบอกพี่เนี่ยเพื่อนพี่นะเพื่อนพี่ คือพี่พลตำรวจตรีสุชีพหนูนางครับนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นยี่สิบเก้าพี่ชีพท่านเรียบร้อยไงก็ไปบอกท่านอดุลแสงสิงแก้วรุ่นเดียวกับท่านนะครับว่าให้เบรกให้เรวัชกับหานพลหน่อยนะครับ ท่านอดุลก็เรียกผมเข้าไปว่าเรวัช จริงไหมผมบอกไม่จริงครับบอกเรื่องจริงยังไง เรื่องจริงมันมากกว่านั้นครับสี่สิบแปดมั้งฮะ กำลังจะสี่สิบเก้าวันนี้นะครับเฮียนี่ไม่เอาไว้ไม่มีพยานหลักฐานมึงอาศัยช่องว่างของกฎหมายทำเขามึงก็ต้องโดนบ้าง เขาก็เลยจับผมแยกกับหานพลนะครับย้ายผมมาประจำจเลนะไอ้หานก็โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะครับ หนึ่งถ้าเป็นอาชญากรอาชีพก่อเหตุเป็นมือปืนรับจ้างฆ่าเขามา ติดคุกศาลลงโทษประหารชีวิตติดจริงๆสิบสาม สิบสี่ปีออกมาแม่งก็มารับจ้างยิงเขาอีกแล้ว นะครับเที่ยวสองเที่ยวสามก็เอาอีกแล้ว เอาไว้ทำพ่อเหรอคนอย่างเงี้ย นะครับ เอาไว้ทำพ่อเหรอ มึงอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย มึงก็ต้องโดนบ้างนะครับ มีพยานหลักฐานก็จับผม คดียังไม่ขาดอายุความ ว่ามาไปหาหลักฐานมานะครับ ไปหาหลักฐานมานะครับ ไปหาหลักฐานมา ไอ้คนยื่นร้องอ่ะ เผื่อมึงจะเป็นเป้าหมายคนต่อไป นะ ไอ้คนยื่นร้องอ่ะเผื่อมึงจะเป็นเป้าหมายคนต่อไป ไอ้คนที่ไอ้อ่อนๆเนี่ยมึงหยุดเบาเสพได้ไหมเนี่ยพิมพ์มั่วไปหมดเนี่ย ฮะ พิมพ์มั่วไปหมดเลยไอ้เหี้ยวันหนึ่งมึงสูบกี่เม็ดวะเนี่ยม้าดีดแล้วมั้งเนี่ยฮะ กูว่าม้าดีดเนี่ย พิมพ์มั่วไปเรื่อยเลย ใช่ มันพิมพ์มันจะว่าจะแขวะเราจะด่าเราก็ไม่ใช่ว่ารั่วไปเรื่อยนะครับ ไอ้ไอ้มันเบื่อไอ้พวกที่มาด่าอย่างนี้นะบางทีตามยันเครื่องโทรศัพท์เลย นะครับ ผมตามยันเครื่องโทรศัพท์เลยไปที่พิกัดเลย ไปยันเครื่องโทรศัพท์เลยแม่นยังผมไม่เคยนั่นเลยผมวางไว้บริการลูกค้าไม่รู้ใครมากดพิมพ์ ว่าท่านนะมันก็แก้ตัวไปงั้นไอ้พวกเหี้ยนี่เสียเวลาครับบางทีเราโมโหไง โมโหแล้วผมตามเช็คพิกัดไปยันยันบ้านมันเลยครับไปยันเครื่องโทรศัพท์เลยเครื่องนี้เลย มันยังไม่ยอมรับเลย <laughs> หมาดีดแน่นอนไออ่อนๆมันบอกตอนนี้อยู่วงเวียนใหญ่ถามจริงๆมึงดูดไปกี่เม็ดแล้วลูกตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยมึงดูดไปกี่เม็ดแล้ว มึงดูดกี่เม็ดแล้วเนี่ยอยู่สังกัดหมวดไหนกองร้อยไหนของกองพัน ดับเบิลยู วายวะ ฮะ <laughs> ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปลงโทษไปกระทืบมันตีมันเตะมันแล้วครับ เอาม้าขว้างไปในพงหญ้าน่ะสีส้มส้มน่ะ นะครับ ถ้ากำสักยี่สิบเมตรแล้วสาดไปครับโอ้โห มันเข้าไปคุยหา ม้ากันเนี่ยหญ้าเรียบหมดเลย หญ้าเรียบหมดเลยนะครับ แล้วเวลาท่านจะหลอกไอ้พวกนี้นะ ท่านเอาสีสีส้มอ่ะสีผสมอาหารน่ะ สีผสมอาหารครับและท่านไปซื้อยาท้องตลาดเนี่ยนะครับ มันยาคอเฟ คล้ายๆยาคอเฟนี่ยาคอเฟยาแก้แพ้อากาศครับแล้วท่านไปย้อมสีสีส้ม นะครับและตากให้แห้งๆและหลอกไอ้พวกนี้ว่าเป็นยาม้านะครับนะครับ อย่าให้มันดูตัว ดับเบิลยู วาย นะเราไม่มีตัว ดับเบิลยู วาย นะแล้วเราสาดบอกเอ้าใครอยากได้เอาไปแล้วสาดลงสนามหญ้านะโอ้โหมันคุยครับยันลากหญ้าเลยนะครับ มันต้องเอาไอ้นี่นะ เอา ใคร น่าจะผลิตยา ดับเบิลยู วาย นะ และเอาไอ้สารไซยาไนด์เนี่ยผสม เอาสารไซยาไนด์เนี่ยผสมนะครับ และปล่อยมาในท้องตลาดมั่งนะครับยาอะไรก็ได้ที่ให้เภสัชเขาคิดว่าออกฤทธิ์เวลามันสูบเขาแล้วมันเฝ้ารากมะม่วงไปเลยอะนะครับมันก็ดีนะ ไอ้พวกนี้มันจะได้ระแวงบ้างว่าของจริงของปลอม นะครับแล้วจะออกข่าวมาว่าพบวัยรุ่นเสพ แล้วเสียชีวิตเนื่องจากไปเจอยาปลอม มันก็จะเกิดความระแวงฮะเกิดความระแวง แต่ถ้าเกิดมันไม่ระแวงแล้วเกิดมันตุยไปจริงๆมันก็อาจจะต้องเสียสูญเสียประชากรบ้านเราประมาณสองล้านคน ที่ติดยาหนักๆอยู่เวลานี้นะครับ เรามีตั้งเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนมันหายไปสองล้านคนผมก็ว่ามันก็ดีนะเหลือเจ็ดสิบห้าล้านคนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ นะครับ อย.น่าจะทำนะคืออย.ทำไม่ได้นะครับ พวกข้าราชการทำไม่ได้ครับใครนั่นนะแม่นผลิตเลยผลิตแล้วใส่ไอ้ไอ้ยาที่ว่าจุดสูบไปแล้วแม่นตุยไปเลยเนี่ยนะครับแล้วท่านไม่โดนจับด้วยท่านไม่โดนจับ ว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองด้วยนะครับแต่จะไปผิดในข้อหาอาจจะไปผิดในข้อหา ผลิตยาโดยไม่รับอนุญาตก็ไม่ไม่ไม่ทราบนะครับไม่ทราบนะครับ มันน่าจะมีคนทำนะเพราะไอ้แท่นผลิตยามันก็หาซื้อง่ายๆเนี่ย นะครับแต่มันไม่รู้ว่าจะเอาสารอะไรไปผสมและให้แม่นตายห่าไป นะครับ คือเราไม่ต้องการไปให้มันเฝ้ารากมะม่วงเยอะหรอก ถ้ามันมีหลุดในท้องตลาดกระจายไปที่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานแล้ว ปะปนไปกับ ของจริงอะนะครับแล้วมีใครสูบไปแล้วตายเนี่ย มันก็จะทำให้เด็กมันเกิดความหวาดระแวงไม่กล้า เขาก็ด่าเราอีกแหละว่าคิดไปได้ยังไงนะฮะ ก็จริงๆเลย ที่อย.เข้ามาตรวจสาร เขาแยกสารเนี่ย มันมียาฆ่าหญ้าผสมอยู่ด้วยนะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะมันมียาฆ่าหญ้าผสมอยู่ด้วยเพื่อให้เสพไปแล้วมึน นะครับเสพไปแล้วมึน มันทำให้ทำลายสมองหมดเลยนะครับมีบางคนไม่สามารถที่จะรักษาได้แล้วครับเพราะว่าสมองมันถูกทำลายไปหมดนะครับ อะไรนะ เดี๋ยวใครเอาไปตัดคลิปแล้วยุ่งเลยใช่ไหมเรื่อง โอ๊ยปล่อยช่างแม่นเถอะ นะครับใครจะตัดคลิปว่าผมผลิต ให้ผลิตยาปลอมไปคนเสพจะได้ตายห่าไป ก็ไม่เห็นรัฐบาลเขาปราบปรามทันทีหนึ่ง ไม่เห็นเขาปราบปรามทันทีนะครับว่าจะทำสงครามยาเสพติดนะครับปล่อยแม่นนะครับมาเนี่ยนะครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยกลัวรถทัวร์ลงเลยครับ นะครับไอ้คนที่ด่าผมมันปากเหลือเกินเลยเนี่ยนะ ก็จะดีนะครับผมก็ จะได้ไปหาได้ง่าย จะได้ไปหาได้ง่ายนะครับมีคนหนึ่งนะไม่ได้ด่าผมอะ แค่พูดแขวะผมเท่านั้นแหละครับแค่พูดแขวะผมเท่านั้นแหละครับ ผมโกรธมากผมถึงไปดักที่สำนักงานเขาเลยนะครับ ไปดักที่สำนักงานเขา นะครับไปดักอยู่สิบกว่าวัน แล้วมาดักจุดตรง แยกลาดปลาเค้าจุดที่ มึงชอบมากินอาหาร เพื่อหาจังหวะ แค่แกวะนะแค่แกวะนะ เดี๋ยวนี้ก็ยังคาใจอยู่นะสำหรับไอ้คนเนี้ย รอจังหวะให้มัน ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็มีโอกาสนะครับเพื่อที่จะได้เดินเข้าไปพบนะครับว่าคุณข้องใจอะไรกับผม นะครับ ผม mark เป็นคนๆครับไม่ได้เห่าไปทั่วนะครับ mark เป็นคนๆไปนะครับ ไม่ได้เห่าไปทั่ว ไม่ผมดูครับคือถ้าเด็กขี้พืชถึดถังนี่ผมไม่นั่นครับ เด็กขี้พืชถึดถังนี่ผมไม่นั่นนะครับ กระจอกงอกง่อย ถ้าระดับมันต้องระดับมีระดับนะครับหนึ่งอายุก็ประมาณใกล้เคียงกับผมมีอายุแล้วนะครับมีอาชีพการงานมั่นคงฐานะดีอย่างนี้นะครับมีอาชีพการงานมั่นคงมีตำแหน่งอย่างเงี้ยอันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจถ้าเด็กขี้พืชถึกถังให้เด็กติดยาบ้าคีย์บอร์ดอย่างนี้ผม ไม่ค่อยไปถือสาครับ นะครับ ต้องมีระดับนะครับต้องมีระดับนะครับคนที่มีระดับเนี่ยมันจะมีสาเหตุโกรธเคืองกับผู้อื่นเยอะ นะครับเวลาเป็นอะไรไปเนี่ยตำรวจก็จะเช็คสาเหตุลำบากนะครับว่าเอ๊ะมันมาจากใครอะไรอย่างไร นะครับ ผมถ้าแค้นแค้นนี่ผมไม่ให้ลูกน้องทำนะผมทำเอง นะครับถ้าคนอื่นทำให้ผมนี่ผม ผมนอนตายตาไม่หลับ นะผมนอนตายตาไม่หลับ คุณทิวาบอกทนายความใช่ไหมไม่รู้ครับไปนึกเอาเองครับ ไปนึกเอาเองนะครับ ไปนึกเอาเอง นะครับ แต่ไม่ชอบขี้หน้ามันนะครับไม่ชอบขี้หน้ามันนะครับผมบอกแล้วทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับ คนโง่เท่านั้นแหละครับ ก่อเหตุแล้วถูกจับได้มือปืนส้นตีนไปก่อเหตุยิงเขาก็ถูกจับได้แถมรับสารภาพด้วยนะครับไม่ใช่อดีตดาราไม่ใช่นั่นครับไม่ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ไอ้ อะไรวะ ไอ้ดารา ไอ้โดงไม่ใช่โดงครับไอ้โดงมันขอโทษผมแล้วขอโทษก็จบครับ ขอโทษก็จบครับ ไอ้ปากเก่งเนี่ย นะครับปากเก่งเนี่ยยังไม่เคยตาย นะครับ ไม่ต้องโยงครับปล่อยเถอะครับท่านอย่าไปใส่ใจไม่ต้องโยงเลย เอาไว้ในใจผมเอาไว้ในใจผมพอครับอย่าให้กูมีโอกาสก็แล้วกันนะครับอย่าให้กูมีโอกาสก็แล้วกันนะครับอย่าให้กูมีโอกาสก็แล้วกันนะครับ หมากัดจะไม่เห่าครับ